สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาลูกค้ามาพบรถรุ่น MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ คันนี้เป็นรถปี หกหนึ่ง เนาะ คันนี้เป็นรถปี หกหนึ่ง นะคะ สามารถสดได้ ดาวได้ ผ่อนได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะคะ ว่าน้องคนนี้นะคะ น้องคันนี้จะสวยขนาดไหน แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนคะ ไปกันเลยเอาละค่ะ เอาละค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น MU ห้าห้าศูนย์หนึ่ง รถปี หกหนึ่ง นะคะ คันนี้ก็คือรถเพิ่งเข้าใหม่ ยังไม่ได้ผ่านการเก็บรายละเอียด ยังไม่ได้ผ่านการทำสีแล้วก็เช็คงานเช็คอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ MU ห้าห้า คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น เท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ สามารถดาวได้ผ่อนได้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อันดับแรกนะคะ เราไปดูชั่วโมงคันทำงานของรถคันนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ชั่วโมงคันการทำงานของคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องนะคะ ไปฟังเสียงเครื่องไปดูระบบไฮดรอลิก แล้วก็ดูควันดูเครื่องกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ่า นี่ อ่า เราไปดูตรงคานหน้ากันนะคะ ก็ดูเครื่องนะคะ ดูเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะว่าควันไม่ขาวแน่นอนนะคะ แล้วก็ดูเฟอร์นิเจอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกจุดทุกมุมนี่ยังสวยสดมากเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่เครื่องหมายแต่ละรายการของรุ่นนะคะ เครื่องหมายรอยจุด mark ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะนี่ ตัวสีกระทะล้อนะคะ นี่สีกระทะล้อสีเดิมนะคะ ดูน็อตนะคะเครื่องหมายน็อตทุกจุดทุกมุมนี้ยังไม่มีการขยับเลยนะคะ ไม่มีการตัดครึ่งตัดท่อนแน่นอนนะคะ ไม่มีรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ สวยไหมคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถได้ที่เพชรแทรกเตอร์ขอนแก่นนะคะ เพชรแทรกเตอร์ขอนแก่นตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ตัวปั่นที่ พี ดี โอ หน่อยค่ะ นี่เดี๋ยวเราลองตัวปั่นดูนะคะ นี่ใช้งานได้ทุกระบบนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้นะคะ เราสามารถใช้งานได้ทุกระบบนะคะ รูสลักทุกจุดทุกมุมนี้ยังไม่มีรอยสึกหรอเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ เรายังไม่มีรอยสึกหรอไม่มีการชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือคันนี้สดสวยสด งดงาม หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ มีที่เพชรแทรกเตอร์เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะแวะเข้ามาลองรถก็สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการเนาะ ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ เพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะดูจุดไหนเพิ่มก็สามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับ MU ห้าสิบห้า คันนี้นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพชรแทรกเตอร์ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้านะคะ เราจะพาลูกค้าไปดูรถรุ่นไหนเดี๋ยวเรารอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ